เออน้ำหมดแหละถ้าเราภูมิใจอ่ะอืมงั้นมาที่อิดเอ้ยบาสบ้าง
ครับบาส โอเคครับผม สวัสดีครับ
เออเดี๋ยวก่อนครับ คือ ผมมีอีกเรื่องจะบอกอะ คือ ผมโสดนะ แล้วพี่อะโสดปะ
โสด สวัสดี
ตามผมเนาะ
เออ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมบาสสุภ
ผมถูกล่วงละเมิดทางเพศครับ
เฮ้ย เป็นไรอะ
ไหนบอกนักแสดง บี แอล มันง่ายมากไง
เก็บเอาคำว่าหล่อไว้ใช้กับผู้กำกับที่แอบกินนักแสดงดีกว่านะ
มึงคิดอะไรกับน้องรึเปล่า
เจอกันวันนี้พรุ่งนี้ฉันรู้ดีเป็นแบบนี้มันดี คนทางนั้นพูดงั้นพูดงี้ให้คิดดีๆเขาไม่ได้รู้ดีจะรักก็รักเธอ